อุบลราชธานี Kicf Off โครงการคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน อำเภอเดชอุดมจัดงานประเพณีข้าวพันธุ์ดีข้าวจี่หอม ม.อุบลจัดค่ายการยางม.อุบลครั้งที่ 8 แสดงความยินดีกับรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบคนใหม่ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2563 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี Kick Off โครงการคนไทยทุกครอบครัว มีหมอประจำตัว 3 คน เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งระบบบริการสุขภาพประถมภูมิของประเทศและคนไทย นายแพทย์ประพลตั้งศรีเกียรติกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขกำหนดนโยบายสำคัญ คือการให้คนไทยทุกครอบครัว มีหมอประจำตัว 3 คน เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งระบบบริการสุขภาพประถมภูมิของประเทศและของคนไทย จะได้รับการดูแลส่งเสริมสุขภาพใกล้บ้าน ใกล้ใจ ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่และเป็นการต่อยอดระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ารักษาโรคทุกที่ ทั้งนี้เขตสุขภาพที่ 10 ซึ่งประกอบด้วย 5 จังหวัด พร้อมขับเคลื่อนนโยบาย และจะได้จัดกิจกรรมในระดับพื้นที่ ซึ่งมีความพร้อมในการดำเนินการทุกพื้นที่แล้ว ประชาชนจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำด้วย นโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน ถือเป็นของขวัญสำหรับที่รัฐบาลมีเจตนาให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม ประกอบด้วยหมอที่ 1 คืออสม.เป็นหมอประจำบ้านให้การดูแลรักษาเบื้องต้น หมอที่ 2 คือหมอสาธารณสุข หรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในสถานบริการประถมภูมิทำหน้าที่ให้บริการทางด้านการแพทย์และสุขภาพ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา และหมอคนที่ 3 คือหมอเวชปฏิบัติครอบครัวทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วย เชื่อมประสานเสริมความรู้ ทักษะให้แก่หมอคนที่ 1 และ 2 ให้มีความรู้และทักษะในการทำงานที่ดีขึ้นการทำงานจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพดูแลรักษาตามลำดับความรุนแรงของโรค มีการเชื่อมต่อข้อมูลผู้ป่วยระหว่างกัน และระบบส่งต่อรักษาอย่างไร้รอยต่อทั้ง 3 หมอ จะร่วมกันส่งมอบ 3 มอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคือ มอบที่ 1 มอบแผ่นแนะนำตัวพร้อมบอกช่องทางการติดต่อสื่อสารกับหมอ มอบที่ 2 มอบชุดของขวัญให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ซึ่งจะถูกเยี่ยมก่อน พร้อมกับของขวัญจากทีม3หมอ และมอบที่ 3 คือมอบบริการที่ 3 หมอจะได้วางแผน และเชื่อมประสานระบบ การให้คำแนะนำให้คำปรึกษา การรักษาและส่งต่อเมื่อจำเป็น และนับจากนี้เขตสุขภาพที่ 10 ได้เปิดตัวกิจกรรมส่งมอบของขวัญปีใหม่ กระทรวงสาธารณสุขปี 2564 ซึ่งทั้ง 5 จังหวัดจะได้ขับเคลื่อน และส่งมอบของขวัญให้กับทุกครัวเรือน
ก็จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนรับทราบข้อมูลนะฮะในช่วงที่ผ่านมานะ เอายกตัวอย่างเช่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะฮะ เราก็ตอนนั้นเราถูก นะมีการล็อกดาวน์นะ ในช่วงปีใหม่ปีนี้เองเนี่ย จะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนธันวามาเนี่ยมีสถานการณ์ที่การระบาดของโควิด -19 นะ แล้วก็มีส่วนที่กระจายไปในจังหวัดต่างๆ ทีนี้ในช่วงเทศกาลเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของประเพณีนะฮะ ทุกคนไปทำงานต่างจังหวัด ก็อยากจะกลับมาที่บ้านนะมาเฉลิมฉลอง แต่ปีนี้ คงต้องนะฮะให้สังเกตคงต้องขอให้ อยู่กิจกรรมที่อยู่ในบ้านนะ กิจกรรมต่างๆที่เป็นเขาดงเขาดาวอะไรเนี่ยผมว่าลดลงเยอะแล้วนะลดลงก็คือมันเป็นการสุ่มเสี่ยงในผู้คนที่มาอยู่รวมกันมากๆนะฮะ ทีนี้ถามว่า ในช่วงสงกรานต์เองเนี่ยถ้ากลับบ้านก็ให้อยู่กับครอบครัวนะก็ เฉลิมฉลองกันเล็กๆน้อยๆในโดยเฉพาะในจังหวัดที่อยู่ห่างไกลนะฮะที่มีพื้นที่ นะที่สีเขียวนะฮะก็สามารถที่จะเฉลิมฉลองในบ้านได้ก็ไม่แนะนำที่จะไป รวมกลุ่มมากๆนะ ถ้าใน เมืองใหญ่ๆนะกิจกรรมเขาดาวต่างๆยกเลิกไปเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าปีนี้เป็นปีพิเศษที่เราจะต้องป้องกันเรื่องของการระบาดของโควิดนะฮะ อีกส่วนหนึ่งในช่วงเทศกาลเนี่ยเนื่องจากมีการสัญจรนะไปมา ก็จะมีโอกาสที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นเรื่องการรณรงค์ ในเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลเนี่ย นะก็จะต้องทำเหมือนทุกๆปีนะฮะเพราะว่า เรื่องของการเดินทางเรื่องของกฎจราจร เรื่องของเมาแล้วขับนะซึ่งจะเป็นประเด็นสำคัญในการที่เกิดอุบัติเหตุ นอกจากนั้นเองเนี่ย ในด่านต่างๆเราจะเห็นว่ามีด่านที่จะอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลเอง เราก็จะพ่วงในเรื่องของการคัดกรองอุณหภูมิด้วยนะฮะเพื่อที่จะ คัดผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงที่จะเข้ามา ให้สามารถที่จะ เข้าสู่ระบบในการที่จะดูแลวินิจฉัยครับ
ทางด้านนายแพทย์สุวิทย์โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีในฐานะผู้อำนวยการสำนักงานเขตสุขภาพที่ 10 กล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการจัดทีม 3 หมอตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขและตามจำนวนประชาชนโดยใช้อสม.หมอประจำบ้านจำนวน 35,155 คนหมอสาธารณสุขจำนวน 1,543 คนและหมอครอบครัวจำนวน 186 คนดูแลครอบครัวจำนวน 172,243 ครอบครัวครอบคลุมผู้ป่วยติดสังคมจำนวน 158,227 คนผู้ป่วยติดบ้านจำนวน 17,926 คนและผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3,000 คนดังนั้นเพื่อส่งมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดกิจกรรม Kick Off ระดับจังหวัดเพื่อมอบนโยบายให้ทุกอำเภอได้ไปขับเคลื่อนมอบของขวัญปีใหม่พุทธศักราช 2564 ให้กับประชาชนชาวอุบลราชธานีทุกคนภายใต้นโยบายคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คนโดยทุกอำเภอต้องมีการมอบบัตรแนะนำตัว 3 หมอมอบการดูแลและชุดของขวัญปีใหม่แก่ผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียงและนอกจากจังหวัดอุบลราชธานีจะ Kick Off โครงการคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คนแล้วยังได้ใช้โอกาสนี้ในการประชาสัมพันธ์เน้นย้ำให้ประชาชนตระหนักถึงการดูแลตนเองในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดอย่างไรก็ตามหากมีประชาชนเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงให้รีบแจ้งและรายงานให้หน่วยงานสาธารณสุขและผู้นำในพื้นที่รับทราบและขอให้ประชาชนตระหนักต่อการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ร่วมกันอย่างเต็มที่และไม่ให้เกิดการตื่นตระหนกในพื้นที่ขอกำชับเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานประเพณีข้าวพันธุ์ดีข้าวจี่หอมอำเภอเดชอุดมประจำปี 2563 ณ ที่ว่าการอำเภอเดชอุดม บรรยากาศการจัดงานประเพณีข้าวพันธุ์ดีข้าวจี่หอมอำเภอเดชอุดมประจำปี 2563 ณ ที่ว่าการอำเภอเดชอุดมเป็นไปอย่างคึกคักมีประชาชนในพื้นที่อำเภอเดชอุดมและอำเภอใกล้เคียงร่วมงานจำนวนมากโดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 ธันวาคม 2563 เป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี 22 ของ 14 ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือน 3 ของทุกปี และประเพณีบุญข้าวจี่ถือเป็นบุญประจำปีของชาวอำเภอเดชอุดม เนื่องจากสอดคล้องกับลักษณะทางการเกษตรของพื้นที่ เนื่องจากอำเภอเดชอุดมเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุบลราชธานีภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการประกวดขบวนแห่และธิดาข้าวจี่ การประกวดข้าวจี่ประเภทข้าวโบราณและข้าวจี่ประยุกต์ การประกวดกองเชียร์ข้าวจี่ การประกวดข้าวพันธุ์ดี กิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี 22 ของ 14 แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมเกษตรกรให้ร่วมอนุรักษ์ข้าวพันธุ์ดี โดยการจัดประกวดข้าวพันธุ์ดีขึ้น เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีปรองดอง และทำกิจกรรมระหว่างส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้แต่ละหมู่บ้านในพื้นที่อำเภอเดชอุดม ได้ร่วมกันนำข้าวเหนียวหมู่บ้านละ 1 กิโลกรัม มารวมกัน เพื่อร่วมทำข้าวจี่ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งสิ้นจำนวน 1,000 กิโลกรัม ไข่ไก่ 2,500 ฟอง ขนาดข้าวจี่ยักษ์ความยาว 4 เมตร กว้าง 2.50 เมตร อย่างไรก็ตามภายในงานได้มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวด โดยมีการตรวจคัดกรองผู้ที่เข้าร่วมงานในพื้นที่ตำบลก่อนที่จะเดินทางมาร่วมงานณที่ว่าการอำเภอเดชอุดม พร้อมทั้งตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้างาน และจุดต่างๆจำนวน 12 จุด เพื่อคัดกรองผู้เข้าร่วมงานทุกคนจัดเตรียมเจลแอลกอฮอล์ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และสแกนผู้เข้าร่วมงานทุกคน ที่สำคัญผู้ร่วมงานจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกคน รักษาระยะห่างและลงทะเบียนผ่าน QR Code ไทยชนะ ทางด้านสาขาวิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดค่ายการยางม.อุบลครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อ Young Clever Rubber and Polymer Camp สาขาวิชาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จัดโครงการค่ายการยางม.อุบลครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อ Young Clever Rubber and Polymer Camp ณ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ที่เร่งเห็นความสำคัญ และให้การสนับสนุนการจัดค่ายในครั้งนี้โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สิริพร จึงสุทธิวงศ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดค่าย พร้อมกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ นางสาวมณิศรศรีวังสายนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ทุนมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์สาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและหัวหน้าโครงการกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์การจัดโครงการในครั้งนี้ภายใต้พันธกิจของมหาวิทยาลัยในการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมที่นำไปประยุกต์ใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเพื่อเผยแพร่ความรู้และเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆทางด้านเทคโนโลยียางและทางด้านวิทยาศาสตร์พอลิเมอร์ให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่สนใจและถือเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนักเรียนในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นสำหรับการจัดค่ายในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากดร.สมปองเวรุวนาธรผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและวิชาชีพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นประธานพิธีปิดและมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนต่างๆที่ผ่านการคัดเลือกให้เข้ามาเข้าค่ายจำนวน 34 คนและจากการจัดโครงการยังให้ความร่วมมือกับทางการในการปฏิบัติตามมาตรการและคำแนะนำทางการแพทย์อย่างเคร่งครัดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัยใช้เจลล้างมือตลอดจนการเว้นระยะสัมผัสห่างจากผู้อื่นเพื่อลดความเสี่ยงและเป็นการป้องกันอย่างเคร่งครัดตลอดการเข้าร่วมโครงการและการจัดค่ายในครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สราวุธประเสริฐศรีประธานหลักสูตรสาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและเป็นที่ปรึกษาโครงการกล่าวว่าสำหรับนักเรียนที่เดินทางมาเข้าค่ายการยางม.อุบลทุกคนจะได้รับความรู้ทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติโดยในวันที่ 1 นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการได้รับฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อพอลิเมอร์ในอนาคต นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมเครื่องมือทดสอบและแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางและพอลิเมอร์วันที่ 2 นักเรียนจะได้เข้าฐานทำกิจกรรมต่างๆ อาทิ การบดผสม การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์น้ำยาง และยางแห้ง รวมถึงกระบวนการต่างๆ ที่ใช้ในการขึ้นรูปโพลิเมอร์ และในภาคบ่ายจะได้มีการฝึกกระบวนการคิด วางแผนและประยุกต์ใช้ความรู้และทฤษฎีต่างๆ ในการทำโปรเจกต์และในวันที่ 3 นักเรียนจะได้ฝึกการนำเสนอผลงานการตอบคำถาม โดยมีอาจารย์สาขาเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำ ซึ่งนักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางและพอลิเมอร์ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำของประเทศไทย และกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC สามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดช่วยสนับสนุนและยกระดับกระบวนการผลิตและเทคโนโลยีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางและพอลิเมอร์เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจทั้งภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมให้สูงขึ้นในอนาคตต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจครอบครัวและญาติมิตรร่วมแสดงความยินดีกับรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบคนใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมครอบครัวและญาติมิตรร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสีได้ดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้ภายหลังจากพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังสีรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบเดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบก็ได้เข้ากราบสักการะศาลประจำสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบร่วมในพิธีจากนั้นข้าราชการตำรวจครอบครัวและญาติมิตรได้มอบช่อดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่ในครั้งนี้และทุกคนที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีได้รับประทานอาหารร่วมกันโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น ตามที่เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 29-30 ธันวาคม 2563 ณ สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคีวิทยาคารและสนามกีฬาโรงเรียนจังหวัดอุบลราชธานีจากสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเป็นการป้องกันจึงมีความจำเป็นให้เลื่อนการจัดการแข่งขันกีฬาสถานศึกษาจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 จะคลี่คลาย ประกาศจากกฟผ.ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปกฟผ.จะทำการลดระดับน้ำเขื่อนปากมูลลง 1 เมตรเขื่อนปากมูลจะลดระดับน้ำลงชุดจัดระเบียบสังคมจังหวัดอุบลราชธานีชี้แจงทำความเข้าใจให้กับสถานบริการ สถานประกอบการค้ายสถานบริการและพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค ซึ่งจังหวัดได้แนะนำให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดในส่วนของสำนักงานแรงงานจังหวัดได้ชี้แจงเกี่ยวกับการประกาศและแนวทางปฏิบัติของกระทรวงแรงงานพร้อมทั้งเชิญชวนให้นายจ้างลูกจ้างสมาชิกในครอบครัวได้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อใช้ในการติดตามและประเมินความเสี่ยงโควิด -19 ให้อย่างทั่วถึงมากที่สุดมีสถานประกอบการที่ตรวจจำนวน 9 แห่ง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซได้จัดโครงการฝึกซ้อมแผนอัคคีภัยประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันและสามารถระงับเหตุอัคคีภัยเบื้องต้นให้แก่บุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพไซโดยจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัยรวมทั้งความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ดับเพลิงและวิธีการใช้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรับบริจาคข้าวสารจำนวน 20 กระสอบจากนายเสกสรรสุขคุณนายอำเภอดอนมดแดงและนายประเสริฐสิริมูลกำนันตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงซึ่งเป็นข้าวสารที่รับการบริจาคจากตำบลท่าเมืองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลื่อนกิจกรรมวิ่งแก่งสะพือ 2021 ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะนี้ทางสคบ.ได้กำหนดมาตรการในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคให้หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันเป็นจำนวนมากดังนั้นทางคณะกรรมการจัดกิจกรรมแก่งสะพือเดินวิ่งมินิมาราธอน 2021 จึงขอประกาศเลื่อนการจัดการกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม 2564 นี้ออกไปก่อนโดยยังไม่มีกำหนดหากสถานการณ์ดีขึ้นทางผู้จัดกิจกรรมจะแจ้งกำหนดการจัดกิจกรรมแก่งสะพือเดินวิ่งมินิมาราธอน 2021 ให้ทราบอีกครั้ง เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2564 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีขอเชิญสักการะพระพิฆเนศเทพแห่งศิลปะวิทยาการเทพแห่งความสำเร็จและขจัดอุปสรรคทั้งปวงเพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลปราศจากอุปสรรคตลอดจนประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังแก่ตนเองและครอบครัวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดงานเสวนาทางวิชาการเรื่องอาจาริยบูชา 151 ปีชาตการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพและสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแนวปฏิบัติมีพลเอกนิรุตเกษรินายกสภามหาวิทยาลัยเป็นประธานเปิดงานณสถาบันหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอาคารฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูคณะครุศาสตร์ ที่บริเวณริมถนนแจ้งสนิทนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีนำข้าราชการจิตอาสาและประชาชนร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถนนสายหลักทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมทางหลวงหมายเลข 23 ตามโครงการ 1 จังหวัด 1 ถนนเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 28 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นการร่วมกันทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนอันเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงมีต่ออาณาราษฎรไทย นายจิรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบพร้อมด้วยนายณรงค์ชัยประสิทธิ์ภูริปรีชารองนายกเทศมนตรีนางพฤกษาตั้งกิจวณิชกุลผู้อำนวยการกองการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้นำพนักงานภาคส่วนร่วมกับคณะเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนามัยที่ 10 และพนักงานครูโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติร่วมทำความสะอาด Big Cleaning Day และยังได้ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่จะกลับมาระบาดอีกครั้งณบริเวณโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ 70 บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ 150 บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ 80 บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนกิโลกรัมละ 85 บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ถาดละ 110 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ถาดละ 100 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ถาดละ 90 บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ 30 บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ 20 บาท กระเทียมกิโลกรัมละ 110 บาท หอมแดงกิโลกรัมละ 60 บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 26,900 บาท ขายออก 27,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 26,408 บาท 72 สตางค์ ขายออก 27,500 บาท ขอบคุณ www.goldtrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 21 บาท 19 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 21 บาท 24 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 22 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 22 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 20 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17 นาฬิกา 40 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 24 นาทีคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable TV อุบลและเพจโสพลเคเบิลทีวีและอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้มค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชมสวัสดีค่ะ